สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่กิจกรรม Eagle Book Club กิจกรรมดีๆที่พวกเราทุกคนจะได้มาอ่านหนังสือเล่มเดียวกันและร่วมอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งเราหวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากที่ทุกท่านได้รับชมและรับฟังจนจบแล้ว จะได้แง่คิดและมุมมองดีๆกลับไปไม่มากก็น้อยค่ะ และในวันนี้เราก็ยังคงอยู่ในหนังสือ Atomic Habits เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น ซึ่งวันนี้เราจะมาร่วมอ่านบทที่ สิบ ไปพร้อมๆกันนะคะ หากทุกๆท่านพร้อมแล้วเรามาร่วมอ่านหนังสือเล่มนี้ไปด้วยกันค่ะ บทที่ สิบ วิธีค้นหาและแก้ไขสาเหตุของนิสัยเสีย แรงปรารถนามาจากไหน ความปรารถนาเป็นเพียงตัวบ่งชี้ของแรงจูงใจแฝงที่อยู่ลึกลงไป สมองของคุณไม่ได้พัฒนาความอยากสูบบุหรี่ อยากเช็คอินสตาแกรม หรืออยากเล่นวิดีโอเกม ในความปรารถนาระดับลึกนั้น คุณต้องการที่จะลดความไม่แน่ใจ และบรรเทาความวิตกกังวล เพื่อที่จะได้รับการยอมรับ ได้รับการชื่นชม หรือได้รับสถานภาพตามต้องการลองมองหาพฤติกรรมผลพวงใกล้ตัวอันเกิดจากนิสัยที่คุณสร้างขึ้นมา และคุณจะเห็นได้ว่ามันไม่ได้สร้างแรงจูงใจอะไรใหม่ๆเลย แต่มันเชื่อมโยงมาจากแรงจูงใจซึ่งแฝงลึกอยู่ในธรรมชาติของตัวมนุษย์อยู่แล้ว นิสัยคุณคือคำตอบในยุคปัจจุบันของความอยากในยุคอดีต เป็นรูปแบบใหม่ของความบกพร่องเดิมๆ แรงจูงใจที่แฝงอยู่เบื้องหลังพฤติกรรมของมนุษย์ยังคงเหมือนเดิม นิสัยเฉพาะบางอย่างที่เราแสดงออกแตกต่างกันไปนั้น มีพื้นฐานมาจากช่วงเวลาในยุคอดีต นั่นคือคนเรามีหนทางต่างกันไป ในการจัดการกับแรงจูงใจแฝงเดียวกัน คนหนึ่งอาจเรียนรู้ที่จะบรรเทาความเครียดโดยการสูบบุหรี่ อีกคนหนึ่งอาจเรียนรู้ที่จะขจัดความวิตกกังวลโดยการออกไปวิ่ง พฤติกรรมในปัจจุบันไม่จำเป็นต้องเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ เป็นเพียงแค่วิธีการที่คุณเรียนรู้เพื่อใช้ในขณะนั้น เมื่อคุณโยงวิธีการแก้ปัญหานั้นๆเข้ากับปัญหาที่แก้ไขในทำนองเดียวกันอีก คุณก็จะกลับมาใช้วิธีการแก้ไขเดิมๆต่อไปเรื่อยๆ นิสัยต่างๆสัมพันธ์กันทั้งหมด ความสัมพันธ์กันนี้กำหนดให้เราประเมินว่าพฤติกรรมใดควรทำซ้ำหรือไม่ ตามที่เราได้กล่าวไปในกฎข้อที่หนึ่ง สมองของคุณจะซึมซับข้อมูลและสังเกตปัจจัยกระตุ้นในสภาพแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่คุณรับรู้ปัจจัยกระตุ้น สมองของคุณจะจำลองสถานการณ์และคาดการณ์ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปจากนี้ ยกตัวอย่างเช่น ปัจจัยกระตุ้น คุณสังเกตเห็นว่าเตามันร้อน การคาดการณ์ ถ้าฉันไปโดนเตา ผิวหนังจะพอง ดังนั้นฉันควรหลีกเลี่ยง ปัจจัยกระตุ้น คุณเห็นไฟจราจรเปลี่ยนเป็นสีเขียว การคาดการณ์ ถ้าฉันเหยียบคันเร่ง ฉันก็จะข้ามทางแยกไปได้อย่างปลอดภัย และใกล้ถึงจุดหมายมากขึ้น ดังนั้นฉันควรเหยียบคันเร่ง เมื่อคุณเห็นปัจจัยกระตุ้นใดๆ คุณจะแยกแยะบนพื้นฐานของประสบการณ์ที่ผ่านมาในอดีต และกำหนดการตอบสนองที่เหมาะสม สิ่งนี้ล้วนเกิดขึ้นแบบฉับพลัน แต่มีบทบาทสำคัญต่อนิสัยทั้งหลาย เพราะทุกๆการกระทำมีการคาดการณ์ไว้ล่วงหน้าอยู่แล้ว ชีวิตนั้นดูเหมือนมีแต่เรื่องของการตอบสนอง แต่จริงๆแล้วเป็นการคาดการณ์ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่างหาก ตลอดทั้งวันที่คุณเดาว่าคุณจะแสดงออกต่อสิ่งที่คุณเห็นอย่างไร โดยอาศัยประสบการณ์ที่ผ่านมาในอดีตของคุณ คุณคาดเดาไปเรื่อยๆว่าอะไรจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาถัดไป พฤติกรรมของคนเราขึ้นอยู่กับการคาดการณ์เหล่านี้อย่างมาก หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งคือ พฤติกรรมของเราขึ้นอยู่กับการตีความเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งไม่จำเป็นว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของเหตุการณ์นั้นคืออะไร คนสองคนมองเห็นบุหรี่มวนเดียวกัน คนหนึ่งอาจรู้สึกอยากสูบ ในขณะที่อีกคนหนึ่งอาจจะรู้สึกอยากหนีกลิ่นควันบุหรี่ ปัจจัยกระตุ้นเดียวกันอาจจะกระตุ้นให้เกิดนิสัยที่ดีหรือนิสัยที่ไม่ดี ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ของคุณเอง สาเหตุการเกิดนิสัยต่างๆนั้น จริงๆแล้วคือการคาดการณ์ล่วงหน้าก่อนที่จะเกิดพฤติกรรมนิสัยนั้นๆนั่นเอง การคาดการณ์เหล่านี้นำไปสู่ความรู้สึกที่เรามักใช้อธิบายถึงความปรารถนา ซึ่งก็คือความรู้สึก ความอยาก และแรงกระตุ้น โดยอารมณ์และความรู้สึกจะแปลงปัจจัยกระตุ้นที่เราได้รับรู้และคาดการณ์ตามที่เราคิดไว้ ไปเป็นสัญญาณให้แสดงพฤติกรรมออกมา ซึ่งช่วยอธิบายว่าเรากำลังรู้สึกอย่างไร เช่น ไม่ว่าคุณจะรู้สึกหรือไม่ แต่คุณก็รู้สึกได้ว่าตอนนี้ร้อนหรือว่าหนาว ถ้าอุณหภูมิลดต่ำลง หนึ่ง องศา คุณอาจจะยังไม่ต้องการทำอะไร แต่ถ้าอุณหภูมิลดลง สิบ องศา คุณก็จะรู้สึกหนาวและใส่เสื้อหนาวเพิ่มขึ้น ถ้าความรู้สึกหนาวเป็นสัญญาณนำให้คุณแสดงการกระทำออกมา คุณรู้สึกถึงปัจจัยกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา แต่มันจะส่งผลแค่ตอนที่คุณคาดการณ์ว่า ถ้าคุณทำอะไรสักอย่าง คุณก็จะอยู่ในภาวะที่ดีขึ้นจากภาวะเดิม ความปรารถนาคือความรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างขาดหายไป เป็นความต้องการที่จะเปลี่ยนภาวะภายในของคุณ เช่น เมื่ออุณหภูมิต่ำลงก็จะเกิดความต่างระหว่างภาวะที่ร่างกายของคุณกำลังรู้สึก กับภาวะที่ร่างกายต้องการรู้สึก ความแตกต่างระหว่างภาวะในปัจจุบันกับภาวะที่คุณต้องการนั้นเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณแสดงพฤติกรรมบางอย่างออกมา ความอยากนั้นเป็นความแตกต่างระหว่างจุดที่คุณอยู่ตอนนี้กับซึ่งคุณต้องการอยู่ในอนาคต แม้การกระทำอันเล็กน้อยที่สุดก็ยังเกิดจากแรงกระตุ้นที่คุณอยากจะแตกต่างไปจากเดิมณเวลานั้น เวลาที่คุณกิน เวลาที่คุณสูบบุหรี่หรือว่าเล่นโซเชียล สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ คงไม่ใช่มันฝรั่งแผ่นบุหรี่หรือยอดกดไลค์ แต่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ก็คือคุณต้องการรู้สึกแตกต่างออกไปจากเดิม อารมณ์ความรู้สึกจะบอกเราว่าควรคงภาวะในปัจจุบันไว้หรือควรเปลี่ยนแปลง มันช่วยให้เราตัดสินใจทำสิ่งที่ดีที่สุด นักประสาทวิทยาค้นพบว่าเมื่ออารมณ์และความรู้สึกถูกทำลาย เราจะสูญเสียความสามารถในการตัดสินใจ เราจะไร้ซึ่งสัญญาณที่เตือนว่าเราควรทำอะไร อะไรไม่ควรทำ อะไรที่ควรทำ อย่างที่นักประสาทวิทยาชื่อแอนโทนิโอ ดามาซิโอ อธิบายว่าอารมณ์จะเป็นตัวกำหนดว่าสิ่งไหนดี ไม่ดี หรือสิ่งไหนเป็นปกติธรรมดาสำหรับคุณ โดยสรุปแล้วความปรารถนาและพฤติกรรมบางอย่างที่คุณแสดงออกมา เป็นความพยายามอันเกิดจากแรงจูงใจที่แอบแฝงอยู่ลึกๆ ตั้งแต่แรก เมื่อไหร่ก็ตามที่นิสัยกำหนดแรงจูงใจได้สำเร็จ คุณจะเกิดความปรารถนาที่จะทำเช่นนั้นอีก ในไม่ช้าคุณจะเรียนรู้และคาดการณ์ได้เองว่าการเล่นสื่อสังคมออนไลน์จะช่วยให้คุณรู้สึกว่ามีคนรักคุณอยู่ หรือการดู YouTube จะช่วยให้คุณลืมความกลัวพฤติกรรมต่างๆ น่าดึงดูดให้กระทำต่อเมื่อเราเชื่อมโยงความรู้สึก และก็ความรู้สึกเชิงบวก และเราสามารถใช้ประโยชน์จุดนี้ในด้านดีกับตัวเรามากกว่าด้านไม่ดี แสดงออกในทางบวกมากกว่าทางลบ สำหรับหนังสือ Atomic Habits เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็นในบทที่ สิบ ก็จบลงเพียงเท่านี้ ในสัปดาห์ถัดไปอย่าลืมเข้ามาติดตามได้อีกครั้งในกิจกรรม Eagle Book Club นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ